อ่าปากตลาดช่วงนี้นะฮะจะพาคุณผู้ชมไปต่างประเทศอีกประเทศหนึ่ง
นี่ คุณผู้ชมฟ้องอีกแล้วว่าดูไม่ได้เนี่ย
เอ
ทำยังไงเนี่ย
อโทรโทรไปที่ป้าจอยบอกนะฮะอ่ะไปที่ประเทศสหรัฐนะฮะหนุ่มสหรัฐท่านหนึ่งเขาไปยื่นฟ้องร้องต่อศาลหลังจากที่สำนักงานเขตไม่ยอมให้เขาแต่งงานกับคอมพิวเตอร์
เออ
MacBook
เดี๋ยวนะ
เขาอยากแต่งงานกับ MacBook ป้าจอย
คนอะไรไปแต่ง
เขาอยากแต่งงานกับ MacBook เขาไปขอ้เขตแต่งงานกับ
แล ว
MacBook เพราะว่า MacBook อันนี้เครื่องนี้มันอัดแน่นไปด้วยหนังโป๊ เขาเลยอยากจะแต่งงานกับ MacBook เครื่องนี้
เฮ้ย
เขาบอกเขาตกหลุมตกหลุมรักคอมพิวเตอร์เครื่องนี้และต้องการมีเซ็ก
มันสวยกว่าผู้หญิงตรงไหนล่ะอีกเครื่องสี่เหลี่ยมแบนๆน่ะนะฮะ
เออ ใช่เขาบอกว่าอยากแต่งงานกับคอมพิวเตอร์เครื่องนี้แหละแล้วก็อยากจะมีเซ็กกับมันมากกว่าผู้หญิงจริงๆตอนแรกไปขอที่สำนักงานเขตสำนักงานเขตไม่อนุมัติเขาก็เลยไปยื่นฟ้องร้องต่อศาลศาลก็ไม่ให้
ข่าว ข่าวนี้ไม่น่ามาตอนจบเลยคันปากมากเลยอ่ะก็เสียใจด้วยนะคะคุณผู้ชายที่หน้าตาหล่อขนาดนี้แต่ก็คิดว่า
เออ โอ้
MacBook สวยกว่าผู้หญิงอย่างดิฉัน
นี่มาหาป้าจอยนี่
มาเน่รับรอง MacBook ตกกระป๋อง
แซ่บกว่าอะไรกว่า MacBook อย่าไป
เฮ้ยฉันว่าเขาโรคจิตเค้ก
เออ
ใช่ไหม
ก็อาจจะต้องไปเช็คเช็คอีกทีหนึ่ง
เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาก็เคยขออะไรล่ะ
เคยเคยขออีกอย่างหนึ่งเขาบอกว่าเคยขอในเรื่องของให้
ขออะไร ขออะไร
Apple เนี่ยไปฟ้อง Apple บอกว่าไม่ยอมติดตั้งระบบรักษาความปลอดภัยทำให้เขาเข้าไปเจอไอ้ข้อมูลต่างๆพวกนี้ได้
อืม เออ เขาเลยตกหลุมรัก Apple ผิด
Apple <laughs> ผิดไม่ใช่เขาผิดฉันอยากแต่งงานคอมพิวเตอร์อ่ะตายละ
เอออะคนเราก็เป็นไปได้เนาะ
ใช่อ่ะไปเที่ยวกันนะฮะกลับมาที่เมืองไทยไปที่งานนมัสการพระธาตุศรีสองรักวันที่
ค่ะ
สิบถึงสิบสาม พฤษภาคมนี้นะฮะณ
ค่ะ
พระธาตุศรีสองรักอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย
อืม
ซึ่งที่นี่มีประวัติความเป็นมาด้วยป้าจอยเป็นพระธาตุคู่บ้านคู่เมืองของชาวจังหวัดเลยมีประวัติความเป็นมายาวนานมากซึ่งสมเด็จพระมหาจักรพรรดิผู้ครองกรุงศรีอยุธยานะฮะและพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชผู้ครองกรุงศรีสัตนาคณหุตที่เวียงจันทร์
จ้ะ อืม
สร้างขึ้นเพื่อเป็นสักขีพยานว่าจะไม่มีการสู้รบให้เลือดเนี่ยต้องตกลงบนแผ่นดิน
ค่ะ
ดังนั้นพระธาตุศรีสองรักจึงห้ามคนที่ที่ใส่ชุดสีแดงไม่ว่าจะเป็นเสื้อแดงกระโปรงแดงกางเกงแดงขึ้นไปเพราะเขาถือว่าสีแดงเป็นสัญลักษณ์ของเลือด
เออ ก็องค์พระธาตุขาวนวลบริสุทธิ์เป็นการแสดงออกว่าจริงใจนะสองเมืองอยุธยากับ
ครับ เวียงจันทร์
เวียงจันทร์เป็นความรักจะไม่ทะเลาะกันจะรักกันจะไม่ทำสงครามกันไปกันได้ที่ด่านซ้ายจังหวัดเลย
ครับ ครับ ใช่ครับสิบถึงสิบสามพฤษภาคมนะฮะก็ไปร่วมงานกันได้เลยนะฮะแล้วเขาบอกว่าไปที่เลยก็จะได้ที่ท่องเที่ยวเยอะเลยนะ
ค่ะ ก็ไปนอนเชียงคานแวะไปด่านซ้ายแล้วก็เที่ยวไปภูเรือเดี๋ยวนี้เขาทำสวยมากจังหวัดเลยแล้วเครื่องบินไปทุกวันแล้วนะเดี๋ยวนี้
เอ อ ใช่แล้ว ก็เยอะ ใช่ครับ อ่ะไปเที่ยวกันนะฮะ อืมอ่าวันนี้ข่าวสารครบถ้วนนะฮะคุณผู้ชมเราสองคนรวมถึงทีมงานทุกคนลาไปก่อนนะฮะสวัสดีคร
ค่ะ สวัสดีคั่ะสวัสดีค่ะ
บ สวัสดีฮะ